สวัสดีครับอยู่กับบุญชนะที่ดินแบ่งขาย วันนี้ผมก็จะพาไปดูเอ้ยโอ้โห ไมโล วันนี้อากาศครึ้มอีกแล้ว พอดีน้องชายมาหา เอาโอ้ย ไม่ทักอยู่แล้ว
ครับครับพี่สวัสดีครับ
มาดิ
โอ้โหกำลังคิด
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับผมนุงหนิงสิงหราชนะครับหรือว่าจ่าสิงห์ที่เล่นละครผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับ ก็วันนี้ไม่เชิงมาเที่ยวหรอกหนีน้ำพี่รามอินทราน้ำมันท่วมเยอะแล้วผมก็จะออกมาธุระมาอะไรก็ยอมฝ่าน้ำมาหาพี่เลยที่กรุงเทพท่วมมากแล้วของพี่แปลงไหนท่วมบ้างครับเนี่ย
อ๋อพี่เห็นในเฟซอยู่ที่เราเอารถลุยน้ำมาอะไรมานะ
ครับ รถลุยไปสำรวจมันออกทางไหนไม่ได้เลยพี่มันท่วม
ถ้างั้นก็เนี่ยวันนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้ว
ครับ
กรมอุตุก็บอกว่ามีฝนเยอะอะไรเยอะ
นี่วันนี้เนี่ยคือมาแน่ๆฮะไปไหนพี่
เดี๋ยวหนิงไปกับพี่เลย เราไปสำรวจแต่ละแปลงของพี่เลยพูดตรงนี้เดี๋ยวคนไม่เชื่อเพราะว่ากรุงเทพยังท่วม
ครับเอาที่นี่จะเหลือเหรอผมว่า
ที่เนี่ย ภาพมุมสูงมีแต่แม่น้ำมีแต่น้ำรอบเป็นทะเล
อ้าวนี่ไปนี่ก็น้ำอ่ะ
มีคนคอมเมนต์ว่าน้ำท่วมแน่นอน
เหรอ
หนิงไปเป็นพยานกับพี่เลย
ต้องไปดูว่าท่วมเปล่า
ไปรถพี่แล้วกัน
เอาครับแป๊บ
โอเคนะเดินทางเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทุกแปลงเลยไปหนิงเดี๋ยวพี่พาไปเอา
ไป ครับ
คันนี้ไปดีกว่าไป
อ้าวคันนี้โอ้โหหลายคันเลย
<laughs> ขึ้นทางนู้นดิ
อ้าวเลย โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูว่าแปลงไหนบ้าง จะมีแปลงไหนไม่ท่วมหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
แต่ใครก็ว่าท่วมใครก็ว่าท่วมนะเพราะปีนี้น้ำมา
ใช่พี่
เยอะมาก
โอ้นี่ไม่เห็นมีน้ำท่วมเหมือนแถวบ้านผมเลยเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
นี่ถนนยังแห้งอยู่เลย
เป็นไงเป็นไง
นั่นยังหาปลาก็ได้
คือ พี่จะบอกว่าน้ำไม่ท่วม
ครับ
เดี๋ยวคนก็เอ้ยมันจริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาเห็นกับตาเลยให้หนิงดูเลยนะ
มีการทำบ้านด้วยผมมาตอนนั้นยังไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไงข้อดีของซื้อที่ดินกับพี่เนี่ย มันมีหลายแปลงนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าแปลงไหนจะทำก่อนหลังแปลงนี้ก็
อ๋อ
พี่ก็ตั้งทีมก่อสร้างขึ้นมานี่ทีมงานของบุญชนะหมดเห็นไหมสังเกตเสื้อเห็นไหมบุญชนะ
อ๋อนี่ อันนี้ของพี่เลยเหรอ อ๋อใช่ใช่
ครับผม บุญชนะที่ดินแบ่งขายเพราะว่าเราก้ลัวพี่กลัวลูกค้าจะโดนทิ้งงานไงหนิง
โอ อืม
เพราะว่าเคยผิดพลาดแล้วให้ ช่างนอกมาทำแล้วก็โดนทิ้งงานแต่อย่างไรก็ดีเราไม่ได้บังคับนะถ้าเกิดลูกค้ามี
จะเอาช่างที่อื่นก็ได้
ช่าง ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าหาไม่ได้ไว้ใจเราก็คือติด่ต่อเราได้
ใช ครับเป็นตัวเลือกกันเนาะหนิง
เออก็ดีเนอะเราไม่ได้ไปบังคับว่า
อันนี้มันเป็นทางออกข้างหลังเดี๋ยวเริ่มต้นเราจะไปดูแปลง 3,800 บาทต่อตารางวาก่อน
ฮะ แบบ
3,800 ต่อตารางวาเมื่อก่อน
ครับ
แต่ตอนนี้มัน 4,800 บาทแล้ว
อ๋อ อ๋อขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเพราะว่าโอนมาแล้วมันเสียค่าโอนไปโอนกลับมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเนาะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรอแปลง 3,800 เราเปิดใหม่เรื่อยๆอันนี้ซอย
ครับ
5 บุญชนะซอย 5นะ
ในบุญชนะอ๋อ
ข้างในก็มีบ้านแล้ว
นู่นผมเคยเข้าไปดูอยู่อ๋อตอนนี้นู่นเห็นบ้านอยู่
เออ ใช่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 
อ๋อแล้วที่เรา เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนทำสวน
เออมีกระต๊อบมีอะไรมีห้างมาอะไรเงี้ย
ผัก อ่า โอ้ตอนนี้เป็นสร้างขึ้นมาเห็นเลยเป็นบ้านคล้ายๆทรงไทยนะ
ใช่ใช่คนแถวนี้เขาก็เลี้ยงปลาเนาะมันจะเป็นบ่อปลา
อ่า
ภาพมุมสูงที่เห็นมาเนี่ยมันก็เลยมีน้ำเยอะ
อ๋อ
บางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าโอ้โหท่วมแน่นอน
อ้าวในกรุงเทพแล้วเขาเข้าใจว่าอยู่ใกล้ทะเลใกล้อะไรด้วยมันยังไงก็ต่ำต้องท่วมนี่ผมก็ยังคิดว่าต้องท่วมขนาดที่นู่นยังแบบ
บางปะกงท่วมแน่นอน ใช่ ใช่
รถวิ่งนี่ต้องยังเสี่ยงอยู่เลยพี่
อืม
นี่มานี่ผมก็คิดว่าจะหนัก
ไม่อยากให้ท่วมที่ไหนที่ไหนในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ท่วมหรอก
อ่าใช่
แต่ว่ามันท่วมเราก็เลือกสถานที่ที่อยู่แต่ว่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูให้เห็นกันว่ามันจะท่วมหรือไม่ท่วมเนาะ
ครับ อืม
แต่เมื่อปี54เนี่ยน้ำท่วมใหญ่สมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ที่ท่วมไม่ทั่วเนี่ยทุกคนคงรู้เนาะตอนนั้นพี่ยังไม่ได้มาอยู่จะมีเว็บไซต์หนึ่งเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ดู
อ่า ครับ
เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า สถิติการเกิดน้ำท่วมมันก็จะเป็นชั้นเลยปีนี้ปีท่วมที่ไหนบ้างไม่ท่วมบางปะกงไม่ท่วม อืม
แต่ช่วงนั้นผมจำได้ว่าผมก็ต้องมาทางนี้เวลาผมจะขึ้นไปโคราชไปอะไรต้องอ้อมมานี่
อ๋อเหรอ
อ้อมมาเข้านี่แล้วก็ มาไปเฉียดเนี่ยแถวบางปะกง
ท่วมไหมตอนนั้น
ที่กรุงเทพท่วมคืนนั้นท่วมแบบท่วมเยอะเลยครับแต่ว่าคราวนี้
ช่วงปี 54นะ
ผมจะไปช่วยมันมีงานของจิตอาสา
อืม
ไปช่วยน้ำท่วมนั่นแหละแต่เขาจัดอยู่ที่ปากช่องคราวนี้มันไปทางรังสิตมันก็ไปไม่ได้มันก็ต้องอ้อมมาหาทางนี้ทางนี้ไม่ท่วมแล้วก็เข้าไปหาทางแปดริ้วเข้าไปนครนายกไปทางนู้น
อืม อืม
แต่ว่าต้องมาเฉียดแถวนี้นะฮะ
อ๋อ
อืม
คือเป็นทางที่ มันคนทั่วไปไม่รู้ก็คิดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำแต่ผมถามคนที่อยู่ก่อนคนที่อายุ80เขาบอกเขาไม่กลัวน้ำท่วมเขากลัวน้ำแล้งผมก็เลยงงทำไมกลัวน้ำแล้งเพราะว่าเขาต้องการสูบน้ำไปไว้บ่อ
ครับ ใช่ ฮะ อ่า อ๋อ
ตรงเนี้ยมันมีสี่ประตูน้ำอ่ะของด่านอ่ะคำว่าคลองด่านก็คือมีประตูน้ำเนาะสี่ประตูน้ำดูดปุ๊บนี่คลองยุบทันทีเลย
อ๋อ อ๋อ
อืมไม่มีประวัติน้ำท่วม
นะ
อ่าครับ
พอฟังดูนี่บางปะกงอะไรเนี่ยมันก็ดูเหมือนอะไรเกี่ยวกับน้ำทั้งนั้น
แต่มีอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีประวัติเพราะว่ามันมี
รอบๆ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง
ฮะ
มีปีหนึ่งที่ท่วม ประมาณ2-3 ชั่วโมงผมถามว่าทำไมท่วม ผู้ใหญ่
อ่า
ไม่มีคำสั่งให้เปิดประตูน้ำแล้วมันน้ำมากลางคืน
อ๋อ
ติดต่อใครไม่ได้
ฮะ
ทีนี้ไอ้คนเปิดประตูน้ำก็ไม่กล้าเปิด
ไม่มีคำสั่งไม่มีคำสั่งให้
พอหลังจากปีนั้นปุ๊บเขาก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
เปลี่ยนใหม่ว่ามี สามารถเปิดได้นะตอนนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ท่วมแล้วโอ้โหตอนนั้นมัน
อ่า
20-30 ปีแล้วมั้งครับเหตุการณ์เนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
ครับผม
โอ้แต่ก็คือแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ตอน
ก็คือไม่เปิดให้น้ำไปมันก็ขังอยู่อย่างนั้น
ใช่ใช่
อืม
ตอนนี้เราก็วิ่งเส้นหลัง
อ่า
เส้นหลังเส้นนี้ไปเชื่อมได้ทุกที่เลย ขนานกับสุขุมวิท
อ๋อคือสุขวิทย์อยู่นู่น
ไป ไปบางนาตราดไปออกได้หมดตรงเนี้ยนะ
ฮะ
ต้องดูภาพมุมสูง
ครับ
อันเนี้ยก็จะเห็นป้ายแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อเนี่ยป้าย
ที่ดินแบ่งขาย 3,800 บาทต่อตารางวาเนาะ
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรพี่เดี๋ยวเราไปดูแปลงนี้ก่อนจริงๆมัน
อ่า อ่า
3,800 เรายังไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะฮะ
อ๋อนี่คือป้ายราคาเก่า
ฝาก ใช่ครับฝากให้เข้าใจด้วยว่าเป็น
อืม
4,800บาทนะครับ
ตอนนี้เพิ่มมา1,000
แต่ที่เล่าค้างไว้ก็ไม่ต้องห่วงสะสมเงินไว้เพราะว่านโยบายของพี่เนี่ยอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีที่ดินเป็นของตัวเอง
อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่อาจจะเปิด คือไม่ใช่อาจจะเปิดอยู่แล้วแหละแปลงใหม่เนี่ยรอให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ครับ อ่า
คือตามหลักของธรรมชาตินะหนิงถ้าเกิดว่าลึกหน่อย
อ่า ครับ
ก็ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ถ้าใกล้ถนนก็แพง
อ่า
ก็เอาตามกำลังเป็นตัวเลือก
อ่าคือแต่ละที่ก็เลยไม่เท่ากัน
พี่คิดเนี่ย ราคาก็ไม่เท่ากัน
อ่า
แปลงเนี้ยอยู่ในที่เขตเทศบาลนี่ถนนริมคลองเนี่ยนะต่อไปเนี่ยเป็นคอนกรีตแน่นอน
อ่า
เส้นนี้พี่ก็เป็นคน ช่วย ใช้คำว่าช่วยดีกว่าขยายถนนพัฒนาเท
อ่า อ่า ให้
หินนะ
ให้เป็นส่วนรวมไปสาธารณะ
ให้เป็นส่วนรวมไปหมดไปหลายเหมือนกันชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้ว่า
อืม อ่า
พี่แต่ก่อนนี่เปรียวมากครับไม่มีใครกล้ามา แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังรกหน่อยเพราะว่า
อ่า
หน้านี้หน้าฝน
ใช่
พี่ก็มีเครื่องตัดหญ้ามาตัด
อะไร
แล้วก็เทศบาลพรหมเทพรังสรรค์แปลงนี้ขึ้นกับเทศบาลพรหมเทพรังสรรค์เขาก็ตัดเสมอแต่ว่า
ล่ะ
หญ้ายิ่งตัดยิ่งงามครับอันนี้คือซอย 9นะครับซอย 9 ซอย
อ่า ขึ้นง่าย ซอยเก้าบุญชนะซอยเก้าโอ
9คือ้เป็นแปลง 3,800 บาทเดิมอันนี้เรามาดูสถานการณ์น้ำแบบเรียวๆเลยนะ
อันนี้ นี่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 ไงนี่มีบ้านมานี่เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนั้นหนิงมามีบ้านหลังนี้
มายังโล่งทั้งหมดยังไม่มีอะไรก่อสร้างเลยครับผมมาตอนนู้นอ่ะก็ไม่นานนะ
มา แต่มีถนนแล้วแต่บ้านหลังนี้ยังไม่มี
บ้านเนี่ยผมว่าขึ้นไวมาก
ไฟฟ้ายังไม่มี
ฮะ
ตอนนี้มีไฟฟ้าประปาแล้วนะมีบ้าน
แน่
ครับ
เสาไฟเข้าไปแล้ว
ก็ยังมี แปลงนี้ก็ยังมีล็อกยังเหลืออยู่
อ่า
4,800 บาทนี่ อ้าวเรามาจังหวะพอดีเลย น่าจะลูกค้าเราเอาบ้านน็อกดาวน์มาลงเนาะครับ
นะอ๋อนี่นี่นี่เหรอ
ครับ
โอ้ใช่ใช่
ให้เรา เนี่ยครับบ้านน็อกดาวน์มา
เมื่อกี้
ก็คือ มันการมีที่ดินเนี่ย
อืม
การมีที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินของเราเราจะทำยังไงก็ได้เราไม่พี่ไม่ได้บังคับ
ว่าจะต้องเป็นตึกเป็นทรงไทยหรืออะไรแล้วแต่ตามกำลังของคนที่เขาซื้อไปเลย
ใช่ครับที่ไอ้จิ๋วที่บิลลี่เนี่ย
อ๋อนี่
ที่จิ๋วบิลลี่เนี่ย
นี่ที่เรามาถ่ายที่เรามาถ่าย
ครับผมเนี่ย
นี่อันนี้ใครยังไม่มีกำลังก็สร้างพอนั่งอาศัยไปก่อน
ดูนะว่าถนนไม่ท่วมเห็นไหม
เออ
นี่ให้วนดูอีกซอยเลยน้ำเยอะจริงครับแต่มันมีทางออก
ครับ
ไม่ท่วม
โอ้ ไม่ท่วมไม่ท่วม
เดี๋ยว จะดูภาพเนี่ยเห็นไหมฮะบรรยากาศชิลมากเลยลูกค้า
นี่ หลังนี้เขาเริ่มแล้วเริ่ม
ค่อยทำไป ค่อยเป็นค่อยไป
อ่า
ครับ
อันนี้แล้วแต่เขาจะดีไซน์อะเนาะ
ใช่เราไม่บังคับไง
อ่า
ทีนี้ก็คือสามารถ ค่อยๆเก็บเงินมาซื้อที่
ครับ
แล้วก็เก็บเงินมาถม
อ่า
พอถมก็บางคนก็ทำรั้วชั่วคราวก่อน
อ่ากั้นบริเวณตัวเองไปก่อน
บางคนก็ ใช่
จะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีมีกำลังก็ค่อยๆขยับขยายไป
ค่อยขยับขยายไปเนี่ยครับชิลมากลม
อื ม
แรงมาก
โอ้อันนี้เขาก็จะทำเป็นสวน ปลูกพืชปลูกอะไรไป
นี่เรามาถึงแล้วเดี๋ยว
นี่ อ๋อ
เราจอดตรงนี้ก่อนก็ได้
ครับเอาเราลงไปดูหน่อยพี่
ลงไปดูบรรยากาศข้างล่างหน่อยนะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
นี่ ไอ้ตรงนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะพี่ผมว่า เนี่ยนะ มองแล้วมันโล่งดี
มันโปร่ง
ฮะ
แล้วก็ฟ้าสวยอากาศบริสุทธิ์
อ่า
มีลมตลอดเวลา
ครับ
นี่แหละ
ยังมีนกมีอะไร ยังคงความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เลย
ใช่ใช่ นี่ ลูกค้าเรา
อ่าทีแรกคิดว่าบ้านเอียง
เดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อย
อ๋อเขาเพิ่งเอาขนมา
เนี่ ย
นี่หลังนี้
เนื่องจากพอมีที่ดินแล้วก็ จะทำยังไงก็ได้
ครับ
เราไปดู
อืม
มันเหมือนเนรมิตมาเลยนะเมื่อวานไม่มีวันนี้มี
อ่า อ่าอะไรมันขึ้นง่ายขึ้นไวด้วย
มาเมื่อคืนเหรอลูกพี่
ไม่ธรรมดา
สบายเลยนะไหนกะไว้มุมไหน
เนี่ยตรงนี้แหละครับ
ขอชมหน่อยนะ
ครับ
ชมหน่อยนะเป็นตัวอย่างจะได้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าคนต่อไป
อ่า ใช่เผื่อมีใครสนใจ
เผื่อมีใครสนใจเพราะของเราขายที่เปล่าไงแล้วแต่ลูกค้า
ครับ
อันนี้พี่นี่ก็เจ้าของพี่อะไรนะผมจำไม่ได้
ครับพี่
วัดครับวัดครับ
พี่วัด
อ๋อพี่วัด
ลูกค้าแปลงนี้มันมี101ล็อก
มา
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก20ล็อก
โอ้เหลือน้อยแล้วเนี่ย
เหลือ20ล็อก
อืม
ทุกล็อกมีเจ้าของหมด เก่งมากเลยนะคนสร้างก็เก่งโอ้โหคนมา เดินทางกี่กิโลเนี่ย
700ได้ไหม
โอ้โห 700 กิโล
โอ้ 700
วันก่อนไปภูเก็ตไม่ไกลแล้ว
แล้วโอ้
โอ้โห
ไปยันภูเก็ตเลย
ครับผมไปยัน
อันนี้ส่งทั่วประเทศเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับส่งทั่วประเทศครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกหน่อย
ชื่อ
นิดนึง
นิกรครับมาจากเพจ KP บ้านนอกดาวกาฬสินธุ์ครับ
โอ้นี่ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่ นี่
โอ
ได้เลย้
ผมว่ากาฬสินธุ์มานี่ก็ไกลแล้วนะแปลว่ายินดีเลยใช่ไหมถ้าลูกค้าบุญชนะที่ดินแบ่งขายจะไปสั่งเนี่ยนะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีมากๆครับ
ไม้อะไรไม้อะไรทำจากอะไรลองอธิบายให้บ้านหลังนี้กี่ตารางเมตรรายละเอียดเป็นไง
บ้านหลังนี้ไม้รวมครับไม้รวมไม้เก่า
ไม้เก่าเป็นไม้รวม
ครับ
ครับเป็นไม้รวมเป็นไม้
หอรวม
แต่ข้อดีคือไม้เก่า
บ้านเก่าครับ ไม้เก่าครับที่
ไม้ที่มันเซ็ตตัวแล้ว
ครับเสร็จตัวแล้วครับ
เนื้อที่เท่าไหร่
เนื้อที่
ความกว้างของห้อง
ความกว้าง3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับผม
กว้าง3 เมตรยาว
ยาว
ยาว7 เมตรครับ
7 เมตร
7 เมตร บอกราคาได้ไหม
อยู่ที่ประมาณ3 ครับ 300,000
รวมค่าขนส่ง
รวมค่าขนส่งครับ
ฮะ
รวมติดตั้งแล้ว
ครับผม
อุ้ย
เหรอ
น่าสนใจนะ
โอ้ยมาจากนู้นนี่คือทั้งหมดเลย
ครับก็สอบถามหน้าเพจก็จะดีกว่า
เนาะราคาอาจจะ
ครับ
ครับ
มีขึ้นลงแล้วแต่ว่า
ครับก็แล้วแต่
ลูกค้าสามารถสั่งว่าเป็นไม้นี้แล้วกระเบื้องแบบนี้แบบไหนตกลงผ่านมาเนี่ยแปลงผมน้ำท่วมไหม
อืม
ก็ไม่ท่วมครับ
ในกรุงเทพน้ำท่วมอันนี้ไม่ได้เตรียมกันเลย
นี่
ไม่
นะ
ก็
ท่วมครับ
เพิ่งมาเจอกันเหมือนกัน
ครับเพิ่งมาครับ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะถ่าย ตัวบ้านให้ชมเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย300,000รวมค่าขนส่งรวมค่าติดตั้งแล้วพี่จะเหลืออะไร
ก็
อาศัยได้เรื่อยๆ
คือระยะยาวครับ
ระยะยาวเนาะ
เอาให้เจ้าของบ้านภูมิใจ
อ๋อนี่
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย ค่ารถค่าน้ำมัน
ครับผม
ค่าแรงงาน
ครับ
ค่าโอ้โหทำประกอบเอาลงแล้วติดตั้งโอ้โหเยี่ยมมากเลยพี่อันนี้ชื่อพี่อะไร
ก็ นิกรครับ
เป็นเจ้าของเองไหม
เปล่าครับเป็นลูกน้องครับ
โอ
อ๋อแต่ก็
้ลูกพี่ภูมิใจมากเลยอะไรเงี้ย
ให้คำตอบได้
ครับผมให้ครับตอบได้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราได้ connection กัน
เสาไฟหล่นไปต้นหนึ่ง
ไหนฮะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร่วงก็แก้ไขได้หมายถึงว่ารถมาโดนสายไฟใช่ไหมสายไฟขาดไหม
อ่า
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดโอเคโอเค
เมื่อกี้ผมขอรบกวนคุณหญิงบอกว่าจะขอ
เอาอะไรครับ
รถ ลากนะครับ
ต้องเอารถลากหรือรถแมคโครหรือรถอะไร ต้องการยังไงบอกมา ตีนตะขาบขับเป็นไหม D2 D2 พอไหมรู้จัก D2 ไหมแผนของพี่นี่คือจะขับเข้าไปข้างใน
ครับ
อ่า
ถูกต้องไหม
ครับผม
เราลงด้านข้าง
ครับ
แต่ดูแล้วเดี๋ยวผมจะหารถมาดึงให้
ครับผม
อ่า
ก็คือต้องเปลี่ยนวิธีใหม่มาจอดบนถนนแล้วก็เอาลงด้านข้าง
ครับผม
แล้วก็ค่อยๆ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับ
ขยับเข้าไปอ๋อ
อืม
ทีมงานกำลังแซะ ลูกค้าเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยกันมา
ครับ
เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเก็บกับพี่วัด 50,000 แล้วกัน <laughs> โอเค
<laughs> มีสะดุ้งเดี๋ยวมีสะดุ้ง เกียร์โอ้นี่ก็
อันนี้วันนี้เรามาเรื่องน้ำท่วมอันนี้แปลง 3,800 บาท
ครับ
เก่าตอนนี้ 4,800 บาทท่วมไหมหนิงช่วยพูดแทนพี่หน่อย
ก็อันนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่าขนาดทางช่างทางอะไรที่มานี่มาจากกาฬสินธุ์ก็ยังยืนยันก็ขับมา ก็ไม่ได้ท่วมอะไรผมก็คิดว่าก็ต้องมีบ้างแต่นี่แห้ง
ครับ พี่ คิดว่าหนิงต้องบอกโอ้โหตรงนี้เป็นทะเลแน่นอนใช่ไหม
ครับ มันผมว่าก็ไม่น่าจะรอด แต่อย่างน้อยมันก็ต้องโดนบ้างแต่นี่คือ
หนิงอยู่ที่ไหนนะบ้านที่ท่วมหนิงอ่ะ
ผมอยู่ รามอินทราพี่ทุกซอยเลยเข้าซอย5ทางเข้าซอย21
อ๋อ
23ซอย19โดนหมด
แต่ตอนนี้ เรื่องน้ำท่วมเคลียร์แล้ว
ห้า
ว่าจะพาไปแปลงอื่นก่อนไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราช่วย
ใช่ ตรงนี้
พอดีพี่มีเครื่องจักร เรามีเครื่องจักรมากกว่า30 ล้านหนิงก็เห็นใช่ไหมมีแมคโครมีแทรกเตอร์มีรถดำรถดินมีหมด
ครับ
วัตถุประสงค์ของเรานี่เพื่อการนี้
ให้มันครบครัน
เอาไว้บริการลูกค้าไม่รับจ้างใคร
แต่ ถ้าช่วยเขาเนี่ยผมจะ
แล้วลูกน้องก็ ไปวิ่งถมดินแปลงนั้นอยู่
อ๋อทางนั้นก็ติดงานกัน
ดูแล้วหนิงกับพี่นี่แหละต้องจัดการ
แล้วก็หัวหน้าเอง
ไปหนิงไม่มีธุระอะไรใช่ไหม
ไม่
หรือว่ามี
เดี๋ยวช่วง สายๆบ่ายๆก็ได้พี่
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรา นี่ไงพี่มีหนิง
รักคันโอ้โหพี่ นี่มันรถเสียพี่จะเอาไปช่วยเขาได้ยังไงมันสภาพก็ดูยากขึ้นหมดแล้วเนี่ยรถมันจอดทิ้งเอาไว้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่จอดทิ้งไว้อย่างนี้ทุกแปลง
อ๋อแต่ละแปลงก็เอารถมาทิ้งไว้
ติดไม่ติดไม่รู้เดี๋ยวพี่จะไปช่วยเขา
มันขับได้พี่
เอ๊ะเป็นไรวะเนี่ย
โอ้โหพี่
ฮะ
พี่นะ
เอาชิบหายแล้วใครขโมยแบตกูไปวะ
แบตไม่เห็นมีเลยเนี่ย
ตายตายตายอ๋อ
จะไปยังไง
ไม่ได้โดนขโมยหรอก ไอ้
ถอดแบตออกไปแล้วนะ
ลูกน้องใช่
แบตมามันก็จะขับได้เพราะหญ้ามันขึ้นขนาดนี้พี่
เดี๋ยวโทรบอกลูกน้องแป๊บเดียวเอาแบตมาใส่
โอ
แต่ว่าห้นิงว่ามันจะติดไหมเนี่ย
ก็หญ้ามันขึ้นหมดแล้วมันนี่ไม่ได้ใช้งานนานแล้วมันไม่ใช่มันเสียไปแล้วพี่
โอ้
ดูดิ เข้าไปยันนู่นน่ะหญ้าน่ะ เนี่ย ก็ดูดิไม่ใช่ว่า
เอา เอ้ยอย่างนั้น
มาจอดทับหญ้าแล้วเนี่ย
หนิงช่วยเอาหญ้าออกจากใบพัดก่อน
โอ้โห ดูดิเข้าไปยันใบพัดอ่ะมันจะไหวไหมเนี่ย
แล้วมันจะหมุนไหมเนี่ย
นี่ ขนาดใบพัดอะเข้า โอ้ยมันจะออกไปน่ะ
นี่แหละเพชรในโคนตม
โอ้โหอันนี้เป็นกอหญ้าเลย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีมงานเอาแบตมา
เดี๋ยวก็รู้ว่าติดไม่ติด มันจะติดเหรอ
ติดที่เนี่ยพี่ไปเอาหมวกมาใส่ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ครับ
เอานี่ไงลูกน้องพี่มาแล้ว
อากาศกำลังพอดี นี่ใคร
เทียบนี่เลยเทียบนี่เลยมาโอเค อันนี้คือน้องโย
น้องโย
ทีม service
เอาตัวใหม่เลยนะ อ๋ออันนี้มันมาเป็นคู่ของมัน
นี่ใส่เลย อดใจรอสักครู่
อ้าว
โอ้ถ้าไม่ติดพี่เสียหน้า
เดี๋ยว
<laughs> ถ้าไม่ติดเสียหน้า
ผมเชื่อประสบการณ์พี่มันต้องได้ เอาละเดี๋ยวมาลุ้นนะ
โอ้จะติดแล้วเนี่ย เอาสายพ่วงมา เอารถมาพ่วง บวกขั้วบวก ปึ๊บเอารถมาขึ้น พอเรา เราพ่วงขั้วเดียว
เอ๊ ติด อ๋อแบตไม่พอ อ่า อ๋อ
ลูกพี่จะไปไหนเนี่ย
ฮะ
ลูกพี่จะไปไหน
เอา บ้านเขาจมอยู่ลูกค้าเราก็ต้องไปช่วยเขา
ไปดูหรือยังคันนี้มันจะยกขึ้นเหรอ
เอา
โอ้ย
ทำไมมันเล็กไปอ่ะ
มันเล็กไปนุ่นเดี๋ยวหนูเอาแล้วแมคโคร200ม้าของลูกพี่อ่ะมี
เอาโอ้
เอาแล้วมีคันอื่นอีกเหรอ
โอ
ทั้ง 7-8 คันแมคโคร
้
โอ้
อ่ะ
แล้วคันนี้ยก
โอ้ยยกคันนี้ยกไม่ได้หรอก
ตัวไม่พอ
อะ
เดี๋ยวเอาแมคโคร200มายกเลย
โอ้
เอางั้นก็ได้
โอ้ ย
บอกดีนะ
ตายตายเอาคันนี้ไปยกได้ยังไงเนี่ย
เก็บ
เอาเก็บเลย
ยากขึ้นเหมือนเดิมพี่
คันดับ <laughs> ไม่ใช่คันเร่งนะคันดับ
โอ้ทันดับตรงนั้นเลย
คันดับ เดี๋ยวเรา
ไปช่วยเขา
ไปช่วยเขา
ก็นี่ถือว่าเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
วันนี้ก็รู้แล้วว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน
ไม่ท่วมพี่เข้ามาขนาดช่างก็ยังยืนยันเขาขับมาจากกาฬสินธุ์เขาก็ยังยืนยันไม่ท่วม
ใช่ใช่ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าโอกาสดีๆเราจะพามาดูการติดตั้งบ้านหลังนี้แล้วก็เราจะเอาแมคโครไปช่วยเขา
ครับผม ครับผม ครับถ้ายืนยันว่าไม่ท่วมแน่นอนเดี๋ยวผมไปขนย้ายเสื้อผ้าไปอยู่กับพี่กันนะแล้วที่นู่นมันท่วม
เนาะครับ โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ